อาณาจักรโอเรียนาหลังจากผ่านเหตุการณ์วุ่นวายมามาก หลังจากที่ลัทธิได้ทำการแทรกแซงอาณาจักรโอเรียนาทำให้เจ้าหญิงโรส ต้องทำการสังหารกษัตริย์ ซึ่งเป็นพ่อของตนเอง เพื่อหยุดยั้งแผนการของลัทธิท้ายที่สุดแล้วแผนการนั้นก็ถูกเปิดเผยว่ามีการแทรกซึมจากลัทธิ นั่นทำให้ลัทธินั้นจะต้องเปลี่ยนแผนทำให้อาณาจักรโอเรียนานั้น เป็นเมืองนอกรีตและทำการคว่ำบาตรทางการค้า ทำให้อาณาจักรโอเรียนานั้นจะต้องล่มสลายในไม่ช้า นี่คือแผนของกลุ่มลัทธิ แต่พอเป็นแบบนั้นแล้วทางอัลฟานั้นก็ได้ทำการให้อาณาจักรโอเรียนานั้นเป็นประเทศเบื้องหน้าของตัวเองซะเลย เพื่อดึงเอาพวกลัทธินั้นออกมาอยู่บนโลกเบื้องหน้า และทำการกำจัดให้สิ้นซาก ด้วยความชอบธรรม ด้วยเหตุนี้ทำให้อาณาจักรโอเรนานั้นกลายเป็นประเทศเบื้องหน้าของกลุ่มชาโดว์ไปโดยปริยาย ด้วยเหตุนี้ในเหตุการณ์นิยายเล่ม ห้า จึงทำให้กลุ่มชาโดว์นั้นได้ประเทศของโอเรนานั้นมาเป็นฉากหน้าอย่างเป็นทางการทำให้การต่อสู้หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการต่อสู้ในระดับเวทีโลกหรือระดับเวทีประเทศนั่นเอง